ใครที่ถามหาคอร์สตะลุยโจทย์สอบเข้าม.1 ควรแนะนำเป็นคอร์สนี้เลย คือคอร์ส Speed Up ตะลุยโจทย์คณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ คอร์สนี้มีโจทย์รวมกันมากกว่า 700 ข้อ และที่สำคัญสามารถเรียนและทำโจทย์ได้ทุกวัน เพราะว่าคอร์สนี้เราเรียนกันในเว็บไซต์ อันนี้เป็นตะลุยโจทย์วิทยาศาสตร์ของครูวันและตะลุยโจทย์คณิตศาสตร์ของครูน้ำ ถ้าเราคลิกเข้าไปในคอร์สจะมีเนื้อหาที่สอนครบแล้ว วิทยาศาสตร์กว่า 400 ข้อ 33 ชั่วโมง ซึ่งเด็กๆสามารถจัดเวลาเรียนเองได้และเรียนได้ทุกวัน ได้รับหนังสือไป เนื้อหาในหนังสือจะตรงกับคลิปเรียน โดยที่เด็กๆสามารถเปิดคลิปเรียนและเปิดหนังสือเรียนพร้อมกับครูวันไปได้เลย ส่วนคณิตศาสตร์ของครูน้ำลุยโจทย์มากกว่า 300 ข้อ ครูน้ำมีทั้งสูตรลัดและเทคนิคเพียบเลย ในหนังสือและคอร์สเรียนเนื้อหาจะตรงกันเด็กๆสามารถเรียนพร้อมกับครูน้ำได้เลย เรียนคอร์สนี้ไม่ต้องกังวลเพราะมีครูน้ำครูวันและพี่ทีมงานคอยตอบคำถามให้ตลอดการเรียน อยากทำโจทย์ได้สอบเข้าสนามไหนก็ไม่ยากมาลุยกันที่คอร์ส Speed Up นะคะ